ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งถือเป็นการทำหน้าที่ประธานการประชุมศบคเป็นครั้งแรก สำหรับวาระการประชุมศบควันนี้ จะมีการเสนอการยกเลิกการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรก.ต่อมาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ประชุมศบค ได้มีมติเห็นชอบยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ส่งผลให้ต้องยุบศบค ยุบหน่วยงานภายใต้ศบค โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนกลไกที่จะเข้ามาแทนพรกฉุกเฉิน คือพรบโรคติดต่อฉบับใหม่ ที่ให้อำนาจคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติคล้ายกับศบค นายแพทย์อุดมคชินทรที่ปรึกษาศบคยืนยันไม่กังวลเรื่องโรคโควิดระบาดระลอกใหม่ เนื่องจากหน่วยงานต่างๆเรียนรู้โควิดมา สาม ปี ระบบทุกอย่างเตรียมไว้หมด ภายหลังยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินจะเปลี่ยนไปใช้พรบโรคติดต่อฉบับใหม่ ที่ให้อำนาจหน่วยงานต่างๆทำงานได้เหมือนศบค และเชื่อมั่นไม่มีปัญหาในช่วงสุญญากาศเปลี่ยนผ่านโควิดมาเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง เนื่องจากคนติดเชื้อส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยนผ่านโควิดจากโรคติดต่อร้ายแรงเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง แต่ยังไม่ใช่โรคประจำถิ่น ซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จะผ่อนคลายเกือบทั้งหมด ขณะที่นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนการบริหารสุขภาพหรือสบส กล่าวว่าหลังจากปรับโรคโควิดจากโรคติดต่ออันตราย เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ส่งผลให้สถานพยาบาลชั่วคราวที่อนุญาตให้เปิดก่อนหน้านี้ ไม่จำเป็นต้องดำเนินการต่อไป เนื่องจากคนไข้น้อยลง โดยสบสจะไม่ต่ออายุใบอนุญาตสถานพยาบาลชั่วคราวที่หมดอายุลงในเดือนกันยายน ยกเว้นสถานพยาบาลชั่วคราวที่ยังมีคนไข้ให้ดำเนินการรักษาจนหมดคนไข้ โดยการดูแลรักษาโรคโควิดหลังปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง จะคล้ายกับโรคไข้หวัด ให้ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย เข้มกับมาตรการ โดยการใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างและสามารถทำงานได้ ส่วนเมื่อมีอาการมากขึ้น แพทย์จะพิจารณารับเป็นผู้ป่วยในตามปกติ สำหรับการใช้สิทธิ์ ยูเซฟ Plus มีการปรับเกณฑ์ใหม่ โดยคณะกรรมการสถานพยาบาลเสนอว่า เมื่อปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เกณฑ์จะใช้จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกับภาวะติดเชื้ออื่นๆ เช่น ความดันตก มีอาการเหมือนคนช็อก แต่เพิ่มหลักเกณฑ์ให้รักษาจนหายจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ไม่ต้องวุ่นวายในการหาเตียง ต่างจาก ยูเซฟ ปกติ ที่รักษาครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต้องย้ายกลับโรงพยาบาลตามสิทธิ์ ซึ่งตอนนี้คนไข้สีเหลืองและสีแดงลดลง จากกรณีปรากฏข่าวมีนักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี นักเรียนโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกนักเรียนชายรุ่นน้องชั้นมัธยมศึกษาอายุ สิบห้า ปี บุกขึ้นมาที่หอกักตัวเด็กหญิงที่ติดโควิดภายในโรงเรียน แล้วบังคับข่มขืนต่อหน้าเพื่อนนักเรียนกว่า สามสิบ คน โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา แต่ทางโรงเรียนขอให้ปิดข่าว และบังคับให้เรื่องที่เกิดขึ้น เป็นการสมยอมของเด็กนักเรียน เนื่องจากกลัวจะเสียชื่อเสียง จึงได้ร้องไปที่กระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า โดยความล่าสุดนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องดังกล่าวว่า ตนได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ไล่ตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูเวรประจำวัน ครูประจำหอพักนอน ว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไร และสาเหตุใดจึงมีความหละหลวมต่อมาตรการหอพักนักเรียน จนเกิดเหตุการณ์กับนักเรียนหญิงขึ้น ซึ่งตนได้สั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่เขตพื้นที่แล้ว เพื่อให้การสอบสวนมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังเปิดเผยต่อไปว่า ได้ส่งนักจิตวิทยาเข้าไปดูแลสภาพจิตใจของนักเรียน รวมถึงดูแลเรื่องการจัดการศึกษา ซึ่งตนจะไม่ทิ้งเด็กนักเรียนอย่างแน่นอน เด็กจะต้องได้รับการศึกษาต่อ โดยขอให้ผู้ปกครองไม่ต้องกังวล กระทรวงศึกษาธิการไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และพร้อมดูแลสภาพจิตใจนักเรียนอย่างเต็มที่ และนักเรียนจะต้องได้รับความเป็นธรรม เพราะเท่าที่ได้รับรายงานในเบื้องต้น เป็นมาตรการของโรงเรียนที่ละหลวม ดังนั้นต่อจากนี้ไปโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่เป็นโรงเรียนประจำลักษณะพักนอน จะต้องมีกฎระเบียบการจัดครูเวรดูแลนักเรียนหญิงและชายให้มีความปลอดภัย และจะต้องไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกอย่างเด็ดขาด จากกรณีดราม่าแชร์คลิปฉาวว่อนเน็ต เมื่อมีทวิตเตอร์ชื่อดังอย่างเรสกูได้เผยแพร่วิดีโอพนักงานสาวธนาคารคนหนึ่ง ซึ่งได้ถ่ายทอดสดตนเองขณะกำลังทำงาน โดยขณะกำลังนั่งนับเงินอยู่นั้น ดันเผลอพูดจาสบถคำหยาบจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยล่าสุดในเรื่องนี้เพจ Facebook KBank Live ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมโพสต์คำชี้แจงว่า ตามที่ปรากฏมีคลิปพนักงานธนาคารไลฟ์สด และใช้ถ้อยคำไม่สุภาพขณะปฏิบัติงาน ธนาคารได้ตรวจสอบ และพบว่าเป็นพนักงานของธนาคารจริง ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลที่ไม่เหมาะสม และไม่เป็นไปตามค่านิยมหลักที่ธนาคารกำหนดขึ้น ทั้งนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการตามกระบวนการของธนาคารโดยเร็ว และขอเรียนว่าธนาคารยังคงยึดมั่น และมุ่งมั่นให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้าเสมอมา เว็บไซต์ eight days dot s g ได้รายงานว่าดาราชายชื่อดังหลิวจิน นักแสดงชาวจีนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนต้องตกงาน จากนักแสดงมือรางวัลกลับกลายเป็นคนว่างงาน โดยชื่อของเขากลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งบนโลกออนไลน์ หลังพบหลิวจินได้ผันตัวเป็นพ่อค้าขายไข่ต้ม และเก็บขยะขายประทังชีวิตทั้งนี้หลิวจินเพิ่งจะเผยในคลิปหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้มีงานแสดงใดๆเลยในช่วงเวลา แปด เดือนที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังขายไข่ต้มใบชาเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ รวมถึงเลือกเก็บขยะรีไซเคิลไปขายเพื่อหารายได้เพิ่มเติม จริงๆแล้วก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจีน หลิวจินมีโปรเจกต์รออยู่อีก สาม งาน แต่นับจากเกิดโรคระบาดงานทั้งหมดก็ถูกเท ทำให้ไม่มีรายได้เลยเป็นเวลาหลายเดือน แต่แทนที่จะอยู่บ้านเฉยๆ หลิวจินกลับตัดสินใจหอบเก้าอี้ออกไปยังตลาดเหิงเตี้ยน ที่มณฑลเจ้อเจียงของจีน เพื่อทำไข่ต้มใบชาขายในทุกๆวันหลิวจินจะตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่มาเตรียมไข่ต้ม และรีบออกไปตั้งแผงขายไข่ตอนตีห้าเพื่อให้ทันกับกลุ่มลูกค้าที่มาซื้ออาหารเช้า และหลังจากนี้เขาเองก็คิดจะกลับไปหางานทำที่บ้านเกิดในมณฑลเฮหลงเจียงด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากคลิปของเขาถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาตั้งคำถามว่า เหตุใดนักแสดงที่เคยได้รับรางวัลอย่างเขาถึงต้องลดตัวเองมาทำอาชีพแบบนี้ ซึ่งหลิวจินตอบแต่เพียงว่างานแบบนี้ไม่มีอะไรที่ต้องอายจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าการหาเงินได้จากสองมือของตัวเอง คือสิ่งที่มีเกียรติด้วยซ้ำ สำหรับหลิวจินมีบ้านเกิดอยู่ที่มณฑลเฮหลงเจียง เขาเข้าศึกษายังสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง เพื่อจะเป็นนักแสดง ก่อนจะเดบิวต์เข้าวงการบันเทิงด้วยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กับผลงานเรื่อง Vicarious Life และตลอดระยะเวลาหลายปีหลังจากนั้น เขามีผลงานการแสดงร่วมกับละครและภาพยนตร์กว่า สองร้อย เรื่อง โดยเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก จากการปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Goodbye มิสเตอร์ Loser เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการรับบทเป็นเจ้าบ่าวของนักแสดงสาวหวังจือ และต่อมาเขาได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์อีกเรื่องในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติบาหลี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วยค่ะข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Daily News Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบหกนาฬิกา ทาง Daily News Online